สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับช่องของตาตั้มกับวายโยเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวนะครับเลขเข้ามาเลยนะครับ ทุกคนเลขเข้ามานะครับมาฟังทางนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะครับสิวอุดตันสิวผดสิวผื่นนะครับแล้วก็สิวที่แพ้จากเครื่องสำอางหรือว่าสารเคมีต่างๆนะครับ ทุกคนมาฟังทางนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับวายโยนะครับจะมาบอกนะครับวิธีการล้างหน้าแล้วก็ต้องใช้อะไรล้างหน้านะครับถึงทำให้สิวพวกนี้หายไปนะครับทุกคนนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับ ทุกคนที่วายโยจะพูดถึงนะครับก็คือสบู่ของอโลตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยแค่ซองก็ดูรู้แล้วนะครับทุกคนแบบเป็น feel แบบ feel ธรรมชาติรักธรรมชาตินะครับทุกคนคือแบบซองสบู่เป็นกระดาษเอยนะครับทุกคนรักธรรมชาติไปแล้วหนึ่งนะครับอ่ะทุกคนสำหรับสบู่ตัวนี้นะครับเดี๋ยววายโยจะแกะให้ดูเลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนพอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสีสันสวยงามนะครับเป็นสีเขียวลายดอกกุหลาบนะครับทุกคนตัวนี้เลยตัวนี้แหละครับทุกคนคือเคล็ดลับของวายโยนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการลดปัญหาสิวอักเสบสิวผดสิวผื่นสิวอุดตันหรือว่าผิวแพ้อะไรต่างๆนะครับทุกคนตัวนี้นะครับทุกคนเหมาะมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะครับทุกคนตัวนี้คือปังปุริเย่มากๆทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนเขาจะมีส่วนผสมในเรื่องของใบบัวบกนะครับว่านหางจระเข้นะครับทุกคนแล้วก็แตงกวานะครับทุกคนแล้วก็สังเกตได้เลยนะครับทุกคนตรงที่มีแบบจุดๆๆนะครับทุกคนก็คือทองคำเปลวนั่นเองนะครับทุกคนบอกไว้เลยว่าส่วนผสมคืออัดแน่นมากๆนะครับบอกไว้เลยว่าธรรมชาติล้วนๆนะครับทุกคนสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับทุกคนวายโยบอกได้เลยนะครับว่าเหมาะมากๆเลยนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับทุกคนวายโยจะมาล้างหน้าให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับเอาแบบเรียวๆเรียวให้ถึงที่สุดกันเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างหน้ากันเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับทุกคนเดี๋ยววายโยขอใส่ที่คาดผมก่อนนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมเปียกนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาผมขึ้นไปก่อน ต่อมานะครับทุกคนแล้วก็ นี่นะครับ นี่ทุกคนพอหน้าแบบเปียกๆแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ถูสบู่เลยนะครับวันนี้บอกกันเลยนะครับทุกคนว่าเลียวมากนี่ ฟองเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน กลิ่นคือหอมมากทุกคน กลิ่นใบบัวบกว่านหางจระเข้เอยนะครับทุกคนทองคำเปลวเอยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับทุกคนมีแตงกวาด้วยนะครับทุกคนนี่ฟองคือแบบแทบจะไม่ต้องใช้ถุงตีฟองกันเลยนะครับทุกคนนี่เลย ฟองละเอียดฟองนุ่มมากๆเลยนะครับทุกคน อยากใช้แล้วสิทุกคนอยากใช้ตามมาสิถ้าใครสนใจนะครับทุกคนอยากใช้ตามนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวข้อมูลการติดต่อหรือว่าข้อมูลการสั่งซื้อนะครับทุกคนวายโยจะทิ้งไว้ให้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับทุกคนสามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ตลอดเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่า กลิ่นดีมากหอมมากทุกคนแล้วไม่รู้สึกแสบหน้าระคายเคืองอะไรใดๆทั้งสิ้นทุกคนบอกเลยว่า อ่อนโยนทุกคนโอ้โห ฟองคือแบบละเอียดฟองนุ่มมากๆเลยนะครับทุกคน นี่ทุกคนเราก็จะถูแบบวนๆไปทั่วใบหน้าของเราเลยนะครับ กลิ่นหอมมากทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวเราก็จะ ถูแบบวนๆไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนนะ สดชื่นมากๆทุกคน เดี๋ยวโยขอซับหน้ากันก่อนนะครับอ๋อ พอเราล้างหน้าเสร็จนะครับทุกคนก็คือเผยผิวหน้าแบบสดๆแบบเกลี้ยงๆเกาๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอ้โหวันนี้คือแบบเรียวกว่านี้คือไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคน นี่ต้องเช็ดอีกต้องเช็ดอีก เอาแบบ ให้เห็นกันแบบผิวชัดๆเลยนะครับทุกคน สบู่ตัวนี้นะครับทุกคนนอกจากเขาจะช่วยในเรื่องของสิวต่างๆแล้วนะครับทุกคนเขายังช่วยในเรื่องของรอยสิวนะครับทุกคนหรือว่าผิวแห้งกร้านนะครับแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับทุกคนเขาจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเราด้วยนะครับที่สำคัญพวกรอยทรงรอยสิวต่างๆก็ลดเลือนค่อยๆหายไปด้วยนะครับทุกคน สำหรับใครนะครับที่อยากใช้ตามวายโยนะครับทุกคนรีบสั่งซื้อกันเลยนะครับทุกคนวายโยได้แปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วนะครับทุกคนสำหรับราคาก็ไม่แพงนะครับทุกคนเอื้อมถึงแน่นอนนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับทุกคนวายโยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับลาไปพร้อมกับสบู่ตัวนี้เลยนะครับอโลนะครับทุกคนสบู่ตัวนี้เลยบอกได้เลยว่าธรรมชาติมากๆนะครับทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย